ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีพื้นที่ประมาณ สามร้อย ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่า ร้อยละ แปดสิบห้า เป็นภูเขาสูงชัน สลับกับพื้นที่ราบลุ่ม การคมนาคมยากและใช้ระยะเวลานานในการเดินทาง สร้างความลำบากแก่ประชาชนในการติดต่อข้อราชการต่างๆ
ปัญหาหลักๆของการทำงานในจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือการเดินทางครับ เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าภูเขาสูงและมีความทุรกันดารทำให้การติดต่อประสานงานระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผู้ปกครองรวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบล Pangmu เป็นไปด้วยความยากลำบากมาก เนื่องจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งเจ็ดแห่งอยู่กระจัดกระจายในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆที่ห่างไกลกัน
องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูได้เล็งเห็นถึงปัญหาต่างๆเหล่านี้ โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาการสื่อสารระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและผู้ปกครองที่มีหลากหลายชาติพันธุ์ อีกทั้งในปัจจุบันข่าวสารต่างๆที่มีให้ได้เห็นทางสื่อหลายช่องทางเกิดขึ้นกับเด็กเยาวชน ทั้งในเรื่องของความรุนแรง สถานรับเลี้ยงเด็กหรือในสถานศึกษาก่อให้เกิดความกังวลใจและความห่วงใยในบุตรหลานที่ต้องนำไปฝากเลี้ยงให้อยู่ในการดูแลของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแต่ละแห่ง
องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูจึงได้พัฒนานวัตกรรมปางหมู e-Smart Service และได้ให้บริการประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน ควบคุมการให้บริการสาธารณะในทุกๆด้าน รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาแอปพลิเคชัน Pangmu Smart Kids ขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการและลดข้อกังวลใจของผู้ปกครองสำหรับเด็กเล็กด้วยครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูจึงได้ส่งเสริมให้มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Smart Kids ขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความต้องการและลดข้อกังวลใจของผู้ปกครองเด็กเล็กให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูทั้งเจ็ดแห่ง
Pangmu Smart Kids นวัตกรรมนี้ อบต.ปางหมูคิดริเริ่มเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งแรกของประเทศไทย นวัตกรรมสร้างสุข Pangmu Smart Kids ลดค่าใช้จ่าย ลดความเสี่ยง ลดขั้นตอนการทำงานทั้งของอบต.ปางหมูและครูผู้ดูแลเด็ก
สำหรับนวัตกรรมปางหมู Smart Kids นี้ องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูได้นำทูลเกล้าถวายรายงานแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านดอยแสง เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ Smart Kids เป็นนวัตกรรมที่จัดการเรื่องความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมตั้งแต่การออกแบบจัดทำและการลงพื้นที่ Smart Kids มีความโดดเด่นคือมีการสร้างระบบแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสำคัญให้ผู้ปกครองแบบอัตโนมัติ Smart Kids เป็นการสื่อสารสองทางทั้งผู้ปกครอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบล Smart Kids เป็นการยกระดับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการดำเนินโครงการนวัตกรรมท้องถิ่นได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาโดยนำดิจิทัลแพลตฟอร์มมาประยุกต์ใช้บนสมาร์ทโฟนมาใช้บริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กออกแบบให้เป็น Family User ใช้งานได้บนมือถือทั้งระบบ Android และ iOS สาม เป็นเทคโนโลยีดิจิทัลที่ใช้ Open Source และฟรีแวร์ในการออกแบบเพื่อไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายรายเดือนให้กับองค์กรที่ไม่ต้องแบกรับ สี่ ใช้ คิว อาร์ Code แลกเปลี่ยนข้อมูลกับแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนคุ้นเคยกับโครงการของรัฐบาล
สำหรับการดำเนินการนวัตกรรม Pangmu Smart Kids ขององค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูนั้นได้มีการดำเนินการดังนี้ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูได้ดำเนินการฝึกอบรมจัดทำ Smart Kids ดำเนินการชี้แจงแผนการและวางแผนการจัดทำแอปพลิเคชันร่วมกันกับเจ้าหน้าที่รวมถึงดำเนินการจัดทำโครงร่างต่างๆของแอปพลิเคชัน ดำเนินการจัดทำโครงสร้างแอปพลิเคชันและปรับหลักการทำงานของแอปพลิเคชันให้สอดคล้องกับการทำงานของเจ้าหน้าที่รวมถึงนำฐานข้อมูลของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน Smart Kids นัดหมายเจ้าหน้าที่และครูพี่เลี้ยงเข้ามาฝึกการใช้งานแอปพลิเคชัน Smart Kids และให้ครูพี่เลี้ยงบันทึกข้อมูลเบื้องต้น เช่น รูปภาพต่างๆ
ก็จะลดเวลาให้กับคุณครูแล้วก็เพิ่มเวลาให้กับครูสามารถที่จะมาจัดกิจกรรมให้เด็ก เพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วไม่ต้องเสียเวลามานั่งเขียนเอกสารต่างๆสามารถที่จะทำผ่านแอปพลิเคชัน Smart Kids ตรงนี้ได้เลยค่ะ
สะดวกรวดเร็วในการทำงานของครูแล้วสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครองทั้งผู้บริหารก็สามารถดูจาก กล้องวงจรได้
ออกภาคสนาม มอบพวงกุญแจ คิว อาร์ Code ให้กับเด็กๆ และฝึกการใช้งานให้กับครูพี่เลี้ยงทั้ง เจ็ด ศูนย์ นวัตกรรม Pangmu Smart Kids ก่อให้เกิดประโยชน์คือ สาม ลด ลดที่ หนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายของครู ลดที่ สอง คือลดค่าใช้จ่ายของบุคลากร เจ้าหน้าที่อบต.ลดที่ สาม ลดภาวะโลกร้อน และ สาม เพิ่ม คือเพิ่มที่ หนึ่ง เพิ่มเวลาเรียนรู้ให้ครูผู้ดูแลเด็ก เพิ่มที่ สอง เพิ่มความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเพิ่มความสบายใจของผู้ปกครอง เพิ่มที่ สาม เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ครูผู้ดูแลเด็ก ให้ทำงานได้สะดวกรวดเร็ว เพิ่มมากขึ้น
การประหยัดทั้งกระดาษนะคะในการ จัดเก็บรายงานต่างๆข้อมูลมายังอบตนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่ง คุณครูนะคะจะได้มีเวลาในการดูแลเด็กอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่า ในการเขียนรายงานต่างๆหากคุณครูบันทึกในระบบแล้วนะคะฐานข้อมูลต่างๆก็จะอยู่ใน Google Sheet สะดวกในการหยิบมาใช้งานนะคะหากต้นสังกัดหรือว่าผู้ปกครองนะคะต้องการข้อมูลคุณครูก็สามารถที่จะนำเสนอได้ผ่านแอปพลิเคชันเหล่านี้ค่ะ
ผู้ปกครองเขามาฝากให้กับ ครูผู้ดูแลของศูนย์เด็กเล็กนะครับ แล้วก็ผู้ปกครอง ไปอยู่ไหนสามารถเปิดแอปตรวจสอบได้นะครับ เพื่อความมั่นใจให้กับผู้ปกครองของตัวเองด้วยนะครับ
สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองนะครับว่าบุตรหลานของเรา มาเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก็สามารถดูผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ
เพราะว่าผู้ปกครองเด็กเขาก็จะได้เข้ามาร่วมไลน์ตรงนี้ ทางครูพี่เลี้ยงเขาก็ได้เชิญผู้ปกครองทุกคนแล้วก็คณะกรรมการเข้าร่วมในไลน์ตรงนี้เสร็จแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบได้
เมื่อจัดทำแล้วได้ประโยชน์คุ้มค่าและก็ยั่งยืนถาวรจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อ นักเรียนต่อผู้ปกครองต่อบุคคลทั่วไป ซึ่งสามารถต่อยอดนำพัฒนาไปให้พัฒนายิ่งขึ้น
ครับนวัตกรรม Pangmu Smart Kids ถือว่าเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีความสมบูรณ์และพร้อมใช้งานมากขึ้น ครอบคลุมตอบโจทย์ความต้องการในการทำงาน สร้างความโปร่งใสลดความกังวลใจของผู้ปกครองเด็กเล็กได้ด้วย นวัตกรรมสร้างสุข Pangmu Smart Kids